พี่น้องผู้ใดที่ว่าตามหานาฬิกาแขวนผนังไปประดับบ้านประดับห้องนะครับ มาเอาตัวนี้ไปใช้งานกันพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาแขวนผนังลายปลาคาร์ฟสวยๆเลยนะครับผม สวยตรงปกนะครับ นอกจากนี้ยังมี 20 กว่าลายในตัวเรือนครับ บ่ว่าจะเป็นลายม้ามงคล ลายอาร์ตสวยๆทั้งนั้น ตัวนี้นะครับความกว้างนะครับ 30 เซน ความสูงของนาฬิกา 60 เซน เสียงนาฬิกาเงียบกริบนะครับผม ราคา 500 บาท จัดส่งฟรี ตัวกรอบนะครับเป็นกรอบสีทอง ด้านหลังจะเป็นพื้นไม้อัด ทางร้านแถมถ่านนาฬิกามาให้หนึ่งก้อน แถมจุ๊บติดผนังมาให้ แพ็กเกจอย่างดีนะครับ บ่ได้รับความเสียหาย ให้พี่น้องดูจากที่รีวิวก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะครับผม รีวิวมานี่แบบแพ็กเกจมาดีมากๆนะครับ ตัวนี้เหมาะที่จะเอามาติดผนังบ้านนะครับ ห้องพักห้องเช่า หรือว่าพี่น้องจะซื้อไปเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ ของขวัญรับตำแหน่งเทศกาลต่างๆ สวยดูดีเลยนะครับผม ผู้ใดเอาไปให้ก็ยิ้มบ่หุบนะครับ ตัวนี้ไทบ้านมาเห็นชอบใจนะครับผม เวลาเฮามาแขวนแล้วมันสวยดูดีนะครับ สินค้าตรงปกเลยอยากแนะนำนะครับ หากพี่น้องกำลังตามหาอยู่นะครับ ขอแนะนำจากร้านนี้นะครับ นาฬิกาแขวนผนังลายสวยๆนะครับ จิ้มลายที่กลางครับ